คนก็คือกันแท้สันทีเดียว นี่แหละครับ ตัวแทน หมอลำบุญเพ็งไผ่ผิวไส้
สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องผ่านทางช่อง
ตั้งแต่สมัย
YouTube ด้วยละกันครับผมนะ
ดึกดำบรรพ์เพิ่นเป็น
ผมพาทุกท่านอยู่ที่วัดโนนแดงครับวัดป่าโนนแดง
ศิลปินชาติ แต่เดี๋ยวนี้
ตำบลโนนทอง
เพิ่นเลยไปสวรรค์แล้วล่ะ
อำเภอบ้านผือ
เพิ่นไป
จังหวัดอุดรธานีครับผม
อยู่ สวรรค์
เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูระบบเสียง
เพิ่นละ สันดุสิตสันดาวดึงส์
หมอลำคลอนนะครับ
แล้วบัดนี้ ไปอยู่ไสว่าสัน ไปอยู่ศาลาพันห้องห้องที่10ซุ่มนัก ศิลปินทั้งหลายนี่ที่ไปท่อนกันอยู่หันเมิดว่าสัน ตำนานเพิ่นว่า มีผู้ใหญ่อยู่หันชื่อว่าเท่าเทพปัญจสิงขร เป็นผู้ เป็น ประธานอยู่หันก็ว่าได้วันต่อไป
พระอาจารย์เป็นเครื่องของทางวัดเลยใช่ไหมครับ
ของทางวัดทั้งหมด
ทางวัดทั้งหมดเลย
เอา ล้ำไปเรื่อยๆสิ โอ้ย มันเป็นอย่างหนอมันเห็นผีถือที่คือหอนเหรอ เห็นแต่หมาแล้วเนาะเห็นมันผีมันหอน
แล้วไอ้เพียวไปไหนเนี่ย
เอา
ไม่รู้เดินไป
คือแดดบัดนี้ฮะ
แดดไล่
เจ้ ไปอยู่ทางนี้สิ
ก็จะเป็นมิกของยามาฮ่านะครับผม
เอา
ใช้มิกยามาฮ่า MGX
มันโมเมนแท่นเป็นไหม
อันแล้วตัวนี้ล่ะพระอาจารย์
อันนี้ก็ยามาฮ่าเหมือนกัน
ผู้ใด
ใช้ไหม
ใช้อันนี้เป็นตัวมอนิเตอร์
เอาผู้นี้สิ
อ๋อเป็นตัวมอนิเตอร์
ฟังไปหลายๆคนเนาะ
ตัวนี้จะคุม PE
ให้ฟังไปหลายๆคนซะก่อนเนาะแม่นบ่
เดี๋ยวจะเป็นนาล็อกระบบยังไง
โอ้ เย่
EQ มันของสาวเบส คอร์ส2ตัวเป็น DBX นะครับ
แต่วันนี้ของเป็นทีมงานของทางวัดป่าเราทำเองยี่ห้อเนี่ย NDS
ฟังแม่บุญเพ่งไปแล้วก็ ฟังลูกศิษย์เขาเล่าคือเก่าไหลพอเนาะ
อ๋อ ของแบรนด์ NDS อันนี้คือแบรนด์ของทาง
ก็คือ
หมอลำอำพันธ์เป็นลูก
วัดเลย
ใช่
ศิษย์แม่บุญเพ่งหมอลำมวลศรีก็เป็นลูก
ก็สั่งประกอบเอง
สั่งประกอบเองสเปคมันเท่าไหร่ครับสเปคยังไง
ศิษย์อีพอเคนแม่บุญเพ่งคือกัน
ไอ้สเปคนี่ต้องถาม
อันเล่าลำก่อน
พระอาจารย์
ใช่
อัศจรรย์เล่าว่าอัศจรรย์
อ๋อตัว 9,200ที่ขับ low ใช่ไหมครับผม
บอกหัวหันว่าสันเล่าว่า
ใช่ใช่
ตัว low เนี่ยเป็นดอกกี่นิ้วครับพระอาจารย์
หนังบ่หุ่มปลายนั่นก็สร้างเป็นว่าสันเล่าว่า
บนไอ้นุ่น
บัดนี้หมอลำมวลศรีสีลำ
ดอกหน้าเท่าไหร่เนี่ยไอ้ตัวนุ่นอ่ะ
ตู้เบสอ่ะ
กอมันหยังสิบ่หุ่มมันเป็นจังใดว่าสันว่า
15ป่ะ
อันนั้นหน้า15 อันนี้
ที่เว่าสู่พ่อแม่พี่น้องเขาฟังจักหน่อยเนาะ
หน้า 10แต่ว่าอันนั้นหน้า10 4 ดอก6 ดอก
เอาฝั่งนี้นะ10 นิ้ว ตู้หนึ่ง6ดอก
ใช่
ตัวนี้15
15อันนี้กี่ดอก
โอ้
3 ดอก
อันนั้น3ดอก 15อ๋อแล้ว
ใช่
เสียงกลางเหรอครับ
เสียงกลางนี่ หน้า8 3ดอก
หน้า8 3ดอก
แล้วแต่ตัวใหญ่ที่เรียงอยู่นั่นน่ะ
ครับผม
เขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้จัก
แล้วบทพี่ลำทั้งสอนหันมาเราจังลอง
อันนั้นจะ มีหน้าเท่าไหร่หน้า 18หน้า 18หน้า 15แล้วก็หน้า12 ว่ะ
เพิ่นว่าอัศจรรย์ตั้งแต่สร้างตาหน่อยบอกเกิ้ง
เสียงกลางหน้า 18หน้า 15 หน้า 12
ใช่
ตู
12อยู่บนสุด
หน่อยผัดโง่มาเว้า
15อยู่ตรงกลาง
ใช่
อัศจรรย์บักหัวหันเขา
18 อยู่ด้านล่าง
ใช่
ว่าหนังบ่หุ่มไปนั่นก็สร้างเป็น
โอ้ แสดงว่ามันได้มิดโล
นี่เขาว่าอ่อนสีนี่ผัดบว่าคือเขาฟังเด้อไข่สีเว้าแก่ต่อก่อนขัน
เดี๋ยวผมพาไปดูครับผมพาไปดูใกล้ๆ
เรื่องน้ำอัศจรรย์ในปล่อยฟังก่อนแก่บักหัวแปรไปเจ้ยหนังบ่มีเฮ็ดหนาเกี่ยงสมวยรวย นอลาฟังเด้อพี่สิบอกให้ก่อหนังนั่นสิบ่มีมันนักเป็นจังสี่ตั้งแต่ก่อนข้าวหลัง พี่ไปนอนอยู่เทียงนา
มัน 15 นิ้ว 3ดอกครับผม
ผู้เดียวย่ำแรง
ก็จะเป็นพอร์ตหน้าพอร์ตหน้าแล้วก็พอร์ตหลังดอก
นอนไปมาข้าวน้อพอรับไปบ่หูตื่นโลป้าเปิ้นจึงถึงสันไว้ละบ่ติงหน่อยละมีหญิงผีบ้ามาแต่ใจบ่หูบอน เห็นข่อยนอนอยู่หันมันเลยโกยขึ้นนำเฮียง
ไปล่างนี่ 18นิ้วครับ
เห็นบักเสียงหัวเจยงอยคอ
แล้วก็15 นิ้วแล้วก็ 12นิ้วนะฮะโอ้
คืองูเห่า แล้วเต้านั่นหนาเต้าหากินมันเต้ากะเต้าปากแหล่มันว่ามันเห็ดเพิงแง่รถขาบเอาแจ้งแจ้หนังกะขาดออกซ้ำรถไปเจย จังบ่เพียงรถไปเจยจังบ่เพียง นาง นี่ละบอกให้น้องก็สิบ่มีหนังเป็นน้ำแมงไตเว้นเต้ากาอยู่ในสินมันเที่ยวมาเห็นเรื่อยกินหลายยามบักไงจนทองไข่อุ้งปุ่งปานนั่นกะบ่เศร้าฟังเด้อไข่สิเว้าแก่ต่อก่อนขันก่อนของไผของมันว่าไปกะพอแล้วอัศจรรย์แก้วเว้าบ่คือเฮาเกินต่างส่วนรูปร่างหรืออันนั้นอันนี้ก็คือดังดอกดังกันอัศจรรย์ความเว้าแนวเฮาอีกแน่อีแม่เอ๋ยแนวแปรแปรอยู่น้ำไก่บักผู้แก่เฮาก็เอิ้นดอกว่าหอนมันละวนกันเข่าแนวเดียวเอิ้นหลายซื้อแนวมันคือกันเอาสากระดอมาบ่เอิ้นซื้อเดียวบอนทางเที่ยวบอกหัวเจยหลักทางกลางพ้นเจเด มันคือกันกับของไก่บักผู้แก่สังมาเอิ้นแม่นว่าหอนนวลในไห
อันนี้มันดอก10นิ้ว6ดอกต่อใบนะครับ
นาง
ยอมความคิดของพระอาจารย์เลยครับผม
นี่ไงแม่เนาะ มันเป็นก่อนเพิ่นแก้กันตั้งแต่กี้เนาะ อีแม่บุญเพ่งอีพอวันพอเค้นเพิ่นล่ำแก่ก่อนกันตะเกาเฮาเนาะ ก็จำได้น้ำเพิ่นละอีแม่แพนเสียงกากี่คำใหญ่ๆตั้งแต่กี้พุ่นละ แม่อำพันเราล่ำไปกับงานเบิดตั้งแต่ล่มพันตองใบตองไปโวกวิโวผลละว่า ตั้งแต่จำของเราได้นะแม่บุญเพ่งนี่เราล่ำก่อนหนึ่งผมมักติดอกติดใจว่าแล้วบุญเพ่งนางนี่อยากเกี่ยวใกล้ใกล้ใจอยากมอใบแขน ขั้นมันใส่แน่นานมันจะสู้ก็ยังได้ใจของน้องงานดองบ่ให้แต่งสตังแดงบ่เว้าขันเจ้าสิอยู่น้ำ เจ้าผู้หัวมักล่ำแม่คำเบิงทั้งกาคำเบิงไรป่าฟ้า บอนโน่นนากัวคำมังเครือละตั้งต่อเบิงแล หอยปังคำเบิงบังลันเนา ขั้นผู้ชายบ่เว้าน้ำน้องหักโง่หลายว่าจังได แล้วอ้ายใส่บ่มีตีน
เดี๋ยวพระอาจารย์ค่อย present ชุดใหญ่ดีกว่า
เอาให้เห็นเต็มตากันยางกายไปได้
อันนี้ soft ๆก่อน
หรือว่าของในสินที่หดปานสิ้นกี มีแต่หดเงาเงาผู้สาวเอาดอกจังเสยหรือบ่เคยเว้าสู้หูหอมแปวสวรรค์ให้มาคำลองดูบนหูปากกังขันบ่คำไม่มางุมบายบักตูมกะบ่ว่า ขันบ่กำที่เอิ้นดาเอิ้นว่าชายขี้ลายหรือเอ็นอาย แม่นบ่แข็งแทงมา นี่ล่ะคือสิทธิ์อีแม่บุญเพ่ง แทนเสียงกาขี่คังอีพอของเก่าเฮา ผู้ขาหมอลำกอนสีกระเทาเติมแล้วเด้ออีพออีแม่เฮาเด้อ75 ปีแล้วครับเกิด2491ปีสวดครับพี่งูมีพวกบ่ <laughs> นี่ละงู ได้แผ่นเสียงนำกันของยายแม่บุญเพ่ง ก็มักเห็นชีวิตจิตใจนอนหลับอยู่กับฝันว่าได้ล่ำกะล่ำ จังได้เป็นมาจังซี่ แล้วเมื่อนี้ก็มีหลายผู้หลายคนอีแม่อำพันธ์แล้วก็โอ้ยแม่อะไร ท่องลำแล้วก็ขึ้นมาแล้วบัดนี้แม่ท่องลำเฮาหมอลำดังในอุดรเฮา สมัย แต่ผมยังไม่ได้ขึ้นเวทีดอกเล่าไปลำอยู่บ้านพักจบตั้งแต่30 40 ปีขึ้นหลังแล้วล่ะ